สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์นะคะ พา พามาดูเจ้าฟอร์ดเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะคะไถหางสามนะคะ ไถข้างตอยางอีกแล้วค่ะทุกคนไถตัดรากนะคะ แต่ตรงนี้ไถเคยไถแล้วนะคะ เมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วเคยไถตัดรากแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง นี่เจ้าของสวนบอกว่าอยากให้ไถได้ลึกๆนะคะ เอาหางสามมาลงอีก ตัดอีกนะคะ ตอยางก็เริ่มผุแล้วนะคะ ไถจะเสร็จแล้วค่ะ นี่กินข้าวเที่ยงตอนบ่ายสองโมงนะคะ ฝนตั้งเขามาก็เลยไม่กล้าพักนะคะ กลัวฝนตกมา ก็เลยลงงานเลยนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วลงงานเลย ในทีแรกเจ้าของสวนบอกว่าให้ไถลายตัดนะคะ แต่เราบอกว่าถ้าไถลายตัดเราไม่รับนะคะ เพราะมันไม่คุ้ม มันได้ไม่คุ้มเสียนะคะทุกคน ก็เลย ตัดงานไถลายตัดไปเลยนะคะ ไม่รับนะคะ เจ้าของสวนก็เลยว่า ไม่เป็นไรไถลาย ตรงก็ได้ ไม่ต้องไถลายตัดนะคะ ถ้าไถลายตัดมันได้ไม่คุ้มเสียจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่า ไถลายตัดตอยางมัน ติดกันเนาะ ไถไปอย่างนี้มันก็ติดตอยาง เสียงใบผานแตกใบผานหัก อันนี้ก็มีติดบ้างแต่มันก็ ไม่หนักเหมือนเราไถลายตัดนะคะ พื้นที่ยาวอยู่นะคะ ยาวไปถึงนู่นนะคะ โอ้เสียงตัดรากนะคะ นี่มีแต่ไถแหวกออกจากตออย่างเดียวนะคะ มันเลยทำให้สูงนะคะ ตรงตอยางสูง ไม่เคยไถกลบสักทีน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเวลารถไถมาไถอีกอย่างนี้มันก็ลงลึกเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไถกลบเข้ามาหาตอคืนนี้ก็จะไม่ลึกแล้วรถไถก็ไถง่ายนะคะ มันจะไม่ตะแคงมาก ทำอะไรอีกเนาะอาจจะมีสั่นสะเทือนนิดหน่อยนะคะ เพราะเดินตามรถนะคะ เพราะโทรศัพท์มันไม่มีระบบป้องกันการสั่นสะเทือนนะคะมันสูงมากนะคะทุกคนอ๋อฮะ <laughs> ล้อลอยอะตรงไหนมันร่องลึกร่องสูงนะคะ เราก็ดันไอ้ตรงที่เป็นตอยางนะคะ ลงมา เวลาเรามาไถหางพรวนมันจะได้ไถง่ายกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าไถหางพรวนเราต้องไถกลบเข้ามาก่อนแล้วค่อยไถทั้งหมดได้นะคะ นี่เราก็ไถกลับมานะคะ ไถกลบร่องนะคะ ไถกลบเข้าหาตอกลับนะคะ ไถกลบนิดเดียวค่ะ ไม่ได้วางลงลึกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ